จะบอกว่า อย่างที่ตอนต้นตั้งแต่ตอนพูดง่ายๆเลยตั้งแต่ Open Beta ครับ ตั้งแต่ตอน Beta เลยเราบอกแล้วว่าเมืองเราอ่ะคืออะไรยืดหยุ่นได้ก็ยืดหยุ่นอะไรพูดคุยได้ก็พูดคุยครับ ทั้งการลงโทษทุกๆอย่างไม่ใช่ว่าจะตึงไปหมดซะทุกอย่างพอพออย่างเช่นวันนี้มีการด่าตืดๆๆกันแต่ก็ ก็ยังแบบว่าพยายามเลี้ยวโค้งกันให้เข้ามาใน ไอ ซี อันนี้ก็เป็นที่น่าชื่นชมแล้วก็ก็น่าจะแบบเห็นกันน่าจะเห็นกันได้แล้วว่า คือเมืองเราถึงจะรุนแรงแค่ไหนแต่สุดท้ายก็อยู่ก็จบกันที่การพูดคุยกันอยู่ดี เนาะ
มัน
สภาขอประชุมนิดนึงครับขอคุยหน่อย
ไป ครับพี่
พอด้วย
มีเรื่องอะไรจะ อัปเดตหรือว่าอยากจะ พูดคุยอะไรไหม
อ๋อด้วยความสัตย์จริงครับพี่ landing ก่อนหน้าพี่ไม่กี่นาทีครับตรงนี้ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องปัญหาไม่ใช่เรื่องปัญหาหรือว่าเรื่องแบบเฮ้ยอยากได้นู่นอยากได้นี่อะไรเงี้ยคือมันมันคุยกันได้หรือว่า ขาดเหลืออะไร
ไม่มีอ่ะ
ไม่มีอะไรใช่ไหม
หนูว่าไม่อยากได้อะไรสำหรับหนูอ่ะ
อยากได้พี่ไหม
เอาแล้ว
เออ
อันนี้ผบครับ
อันนี้ผบ
ของลูกครับ
อันนี้ผบครับ
อันนี้ผบ
ของลูกครับผบ
โอ้ยหนูชอบเสียงหัวเราะตอนสุดท้าย
อ้าว
เอาแล้ว
โดนตบด้วยเสียงหัวเราะ
อันนี้ผบเดส
เสียงหัวเราะสะใจมาก
ร้อน
เตือนผบไม่ใช่เตือนเตือนเดส
ร้อน
ร้อน
น้ำน้ำตาไหลแล้วเกลี้ยกล่อมนะเอามือลงเถอะเนอะมันชูมาให้พี่อะทางนั้นอ่ะ
เข้าหน้าเต็มเลย
ครับ
มันเกิดอะไรในใจระหว่างเราครับผมพี่
คุยกับ กับกับหลังบ้านไว้พอสมควรแล้วคือ วิกเตอร์ได้คุยกับสภาบางอย่างว่าพี่อยากให้จัดงาน มีกิจกรรมอะไรทำกัน สักเดือนละเริ่มจากเดือนละครั้งหรือว่าเป็นสองครั้งไม่โมโจ
มาผิดที่แล้วเราอะ
มาแล้ว
มากลาง
มาแล้ว
ไปหายเลยหนีทันที
เอ่อ เบื้องต้นได้ได้ได้เคยแจ้งไว้แล้วครับว่าอยากให้ สภาจัดกิจกรรม หนึ่งถึงสอง เอ่อนอกเหนือจากคุกกี้อะครับ เคยแจ้งไปแล้วครับประมาณเอ่อ ต้นเอ่อประมาณปลายเดือนที่แล้วตอนที่เราคุยเรื่องปรับเปลี่ยนกฎอะครับประมาณวันที่ยี่สิบสองเดือนมกราครับ
พี่มีงานร้อนให้ทำเลยวันนี้วันที่เท่าไหร่ละ
วันนี้วันที่สิบเอ็ดครับกำลังจะข้ามเป็นสิบสอง
สิบสี่กุมภาวาเลนไทน์ไปไหนกันหรือเปล่า
ไม่ได้ไป
ไม่ไม่น่าได้ไป
น้ำตาจะไหลไม่ได้ไปไหนครับ
สิบสี่กุมภาไปเรียนว่ายน้ำครับ
สิบสี่กุมภาวันวันจันทร์
ทำไมหนูรู้สึกคำถามนี้มันเจ็บจึ๊ก
พูดอย่างนั้นเราจะไปไหน
หนูไปเรียนว่ายน้ำตอนบ่ายครับแล้วเดี๋ยวกลับมาเล่นเกมตอนเย็นแล้วก็เรียนเช้าครับ
แม่งอธิบายยิบเชียวเออไม่คือ เอ๊ะวิกเตอร์พี่ไม่แน่ใจว่าเอ้ยไม่ใช่เต้เต้เรื่องระบบกาชาเรียบร้อยยัง
เอ๊ะพี่ประโจครับ ขอคำตอบโผล่ตัวมาซะดี
ต้องต้องถามโทริ
หนึ่งสองสามปึ๊บ
จะจะเสร็จแล้วครับ
เออโอ้โห
จะเสร็จแล้วใช่ไหมคืออย่างนี้
ใช่
พี่รู้สึกว่าวันวาเลนไทน์อ่ะ เดี๋ยวสภาจัดงานให้พี่หน่อยได้ไหมเอ่อพี่เพิ่งคุยกับกับเสี่ยอ๊อดมาเขาบอกอยากจะให้จัดงานเล็กๆขำๆกันก็คือแบบคู่รักคู่ไหนแต่งตัวเหมือนกัน แล้วก็มาโดดร่มแล้วลงตามจุดที่เรา landing ได้อะไรเงี้ยเอออาจจะ
ได้เลยครับ
มีของรางวัลมอบให้หน่อย
อ๋อ มีอันนึงที่มันที่เจ๊ตือคิดไว้ฮะ
อ๋อครับ
วาเลนไทน์
มีอยู่แล้วใช่ไหม
มีมีอยู่ฮะวันนั้นวันนั้นคุยกันคร่าวๆกับเจ๊ตืออยู่ว่าจะเป็นยังไง
เพิ่มเติมกิจกรรมได้ครับ
หนูนึกออกอันนึงครับ ของลุงเนไอ้ร้องเพลงแยมแมนนะครับเขาจะจัดทุกเดือน แต่เขาเขาจะรอดูว่าเขาว่างช่วงไหนก็จะเป็นช่วงนั้น
ไม่ไม่อันนั้นอันนั้นมันอย่าเรียกว่ากิจกรรมเลย
เพราะ แต่ละเดือน
อันนั้นมันคือแบบเอาเอาที่ว่างแล้วมาเจอกันถูกไหมล่ะตาม feel ตามอะไรเงี้ยเออมันเป็นอย่างนั้นมากกว่า
Exclusive
แต่เนี้ยคือถ้าเป็นกิจกรรมของสภาอย่างที่คุยกันก็คือเดือนละสองครั้ง ซึ่งอันนี้พี่ก็เสนอในวันวาเลนไทน์
ครับ
ว่าถ้า ถ้าเอ่อโดดร่มเล่นกันก็น่าจะน่ารักดี คู่แฟนคู่อะไรเงี้ย
อืม
ได้เลยครับ
ก็ดีครับ
เบื้องต้นอ่าวันวาเลนไทน์มีประมาณสามกิจกรรมพี่ ถ้ารวม
อ๋อเหรองั้นงั้นงั้นยกไปก่อนเอาไว้ทำอย่างอื่นก็ได้หมายถึงว่าเอาอันนี้เก็บไว้ข้างหน้าก็ได้หรือไว้วันไหนว่างๆก็จะก็ไม่รู้ยืนไม่รู้ทำอะไรกันก็นั่นทำวันนั้นเลยก็ได้
ของสภา
แต่อันนี้ผบบอกหมายถึงอ่าจะต้องเป็นแบบว่าอยากให้มีสักเดือนละสองครั้งใช่ไหมครับ
พี่ว่าเริ่มต้นที่เดือนละครั้งก่อนก็ได้ ถ้าถ้ามันยังยังตึงไปอยู่นะ แต่ถ้าถ้าเดือนละสองครั้งพี่ว่าก็น่าจะพอไหวนะสองอาทิตย์ครั้ง
ไม่จำเป็นจะต้องแบบว่าอิงกับเทศกาลอะไรทั้งนั้น
เงี้ย โนเทศกาลส่วนเทศกาลก็นับเป็นหนึ่งก็ได้ไงแต่ถ้าแบบ
มีอันหนึงที่คุยค้างไว้กับกับทางที่เต้เสนอครับ เรื่องเรื่องแข่งรถ
ครับ
ส่วนหนึ่งที่มาต่อยอดแต่พอดีบังเอิญเจอนี่ครับ มหาศึกชนยักษ์กันสามแก๊งรวดนี่ก็
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
ก็เลยต้องหยุดไว้ก่อน
ได้ได้ได้
ลอง
ถ้าถ้ามีโดดร่มก็รีบบอกนะ
ลองครับ
เดี๋ยวจะมาโดดกับแยมโลซะหน่อย
โอ้ย
อุ้ยหนูต้องประกาศหาแฟนเดย์ละตอนเนี้ย
พี่ยู
ฝากบอกคุณแยมโรนะครับว่าทางสภาคิดถึง
หัวส้มหรือหัวน้ำเงินพี่ยูไปเลิกก่อน
คิดถึงนะครับ
ไม่ไม่มาเล่นเลยตอนเนี้ย เงียบไปเยอะเลย รู้สึกดีเหมือนกัน
ย่าชอบสิงอยู่ในแชท
อ้าว
ย่าชอบสิงอยู่ในแชทป้า
เหมือนมีแก๊งเสื้อเหลืองเพิ่งโดนตีไปครับ
เรื่องอะไรอ่ะ นี่คืออะไรวะเนี่ยแก๊งเสื้อเหลืองเพิ่งโดนตีไป
ไปให้
ไปต่อให้หมด
ไป
ไปให้สุดเร็วไปให้สุดเร็วไปให้สุดเร็ว
ไอ้จ่อง
อันตราย
ไอ้จ่อง
อันตราย
เกินแล้วก็ไอ้จ่องก็ไม่เล่นต่อวะ
เออ
เปล่าไม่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 ดีกว่าอันตราย
ลูกเขานานั่นลูกเขานา
ผมกลัวโดนเสียบ
แกตลิงนะโดนแกตลิงเลยนะ
นั่นแหละนั่นแหละบอกไว้จะได้เตรียมตัวกัน
ข้ามเลยไหมล่ะ
แล้วก็ลองลองดูว่าจะแจกเป็นอะไรยังไงลองลองสภาลอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คุยกันเลยครับ จริงๆให้ประชาชนเล่นด้วยก็ได้นะ ไม่ต้องว่าเฉพาะแก๊งนะ
อ๋อนี่กิจกรรมทั่วไปเลยครับแข่ง
เออดีดีดี
แล้วแล้วแล้วเรื่องโดดร่มอะครับ
ใช่ครับโดดร่มน่าสนใจมากเลยครับ
อืมถ้าเอ๊ะสามกิจกรรมวาเลนไทน์มีอะไรบ้างอะหรือว่ายังไม่อยากพูด พี่ stream อยู่ อยากจะเซอร์ไพรส์ไหมหรือว่ายังไง
พี่ยูเราเป็น
พี่โมเซอร์ไพรส์ได้ไหม
แต่หนูก็ต้องเตรียมตัวนิดนึงอะค่ะเพราะว่าแบบ
พี่ยูพี่ยูจะไปโดดกับผู้บ่าวเหรอ
เผื่อเลือกด้วยอะดิเวลาลงเวลาเลือกอะไรแบบ
ไม่ได้หรอ
ถ้าพูดชัวร์ๆนะมันมีอันหนึ่งที่ของนักข่าว
สักที
นักข่าวทำอะไร
นักข่าวเขาให้แบบไปถ่ายแคปชั่นไปถ่ายรูปอะไรเงี้ยแล้วก็ส่ง
ก็เผื่อเลือก
ประกวดภาพถ่าย
แบบ
ทำแคปชั่นนะ
เผื่อเวลาเลือก
อ๋อแต่มันเป็นกิจกรรมสั้นๆถูกไหมล่ะเฮ้ยเสียงใครวะเนี่ยไม่คุ้นเลยอะไอ้หมวกกันน็อกเนี่ย
จ๋องครับ
มาใหม่
มาใหม่เหรอจ๋อง
ครับ
จ๋อง
ผมเป็นคนขับรถให้
ใช่ครับจ่องกระปิ๋ม
พี่พาโบ
จ่องกระปิ๋ม
อย่าพวนนะ
ใช่ครับ
กระป๋อง
จ่อง
พี่อย่าพูดอย่างนั้น
ที่เป็นคนขับ ที่เป็นคนขับรถตู้วันที่ไปงาน
เป็นคนขับรถเองครับผม
จ่องกระปิ๋ม
ฉันเองเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่หนูก็แค่
<laughs>
คือขำนามสกุลผมเหรอฮะ
จ่องสะเยี้ยวดีกว่า
จ่องสะเยี้ยว
น่ากลัวพี่ว่าผมยืมแก๊สลิงยิงเต้นะฮะ
มัน
อะไรของมัน
ไม่คือประเด็นอะเต้มันจะชอบหลุด spoil ของมันเองอยู่แล้วเดี๋ยวมันก็หลุดอะไม่ต้องมาทำห้างปากอะ หลุดตอนวิจัยอะทุกทีเลย
โอเค
ไปวิจัย
อันนี้ครับสภา
หลบหลักพี่ไว้ก่อนหลบหลักพี่ไว้
เดี๋ยวไปหาที่โรงพยาบาลก่อนหาหมอก่อน
โอเคครับขอบคุณครับสู้ๆนะครับ
หมอหมอหมอด็อกเตอร์เลยนะพี่นะหมอด็อกเตอร์
เยอะๆนะครับผบ
ไม่ไอหมอ
ครับรีบไปนอนนะครับ
ได้ได้ได้จ้ะเดี๋ยวไปนอนแล้วพรุ่งนี้หกโมงเช้านะเอส
คะ
ถ้ามีโดดร่มจะชวนไอโบไหม
เฮ้ยครับหนูมีเรื่องจะเล่าให้ฟังเมื่อตอนเที่ยงครับคือนี้เดี๋ยวมาอย่าเพิ่งขัดขอเล่าก่อนได้ไหมคืออย่างนี้ครับ
เขาตอบก่อนเรา
เขากำลังโอ้แป๊บนึงดิขอขอแป๊บนึงก่อนได้ไหมอันนี้ก็เรื่องอันนี้ก็เรื่องป้าเหมือนกันคืออย่างนี้ครับเมื่อวันเมื่อเช้าหมามาไปถามคนนึงถามว่าได้อุ้มป้าหรือเปล่าแล้วพอเขาบอกว่าเขาอุ้มป้าใช่ไหมครับหมามาก็จ้วงท้องเขาแล้วเอาเขาไปทิ้งทะเลเลยครับเขาแบบว่าหนูก็เลยพูดว่าเขาก็รักของเขาแหละแฟนเขาโดนทำร้ายอย่างเนาะแบบนี้ครับ
อ๋อเป็นแฟนกันแล้วเหรอ
ใช่ครับ
ไม่ครับไม่ไม่ไม่คือไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ ใจรักมโนน่ะ
โอ้
รอคำตอบ
ไม่คือเขาแค่บอกเขาแค่แบบบอกว่าอะไรนะเอาพี่พาไปทิ้งน้ำหนูก็เลยจ้วงแล้วก็เอาไปทิ้งน้ำบ้างเขาจะได้รู้สึกเฉยๆครับ
นั่นแหละเดี๋ยวฝากคุยกับฝากคุยกับเจ๊ตือถ้าเกิดไอ้ตรงนั้นทำไม่ทันเป็นโดดร่มพี่ว่าก็น่ารักดีนะแล้วก็ไม่ต้องรายละเอียดมันมีเยอะด้วย
เดชจะชวนโบไปโดด
แล้วตกลงตกลงคำตอบคืออะไรอะเดช
ฮะ
เดี๋ยวผู้ใหญ่ถามเนี่ย
ชวนพี่อ๋อชวนพี่พาเหรอครับถ้าถ้าพี่พาว่างก็น่าจะชวนครับ
ว้าว
เพราะเด็กๆเด็กๆน่าจะแบบฮะ
จริงๆหนูก็อยากเห็นคุณปู่พาป้าไปโดดร่มนะ
เออใช่หนูก็อยากเห็นยังไงก็ไม่รู้
ปู่ต้องไปกับแยมโร
อืม
อ๋อ
อ่ะแล้วมันไม่พาลูกชายสองคน
ใช่ใช่ครับก็ไปแบบครอบครัวครับ
ใช่พี่พาเคยนะคะแบบ
โตแล้ว
อุ้มเยอะอุ้มประมาณอุ้มสองคนอุ้มต่อต่อกันแล้วก็แบบ
เหมือนที่พี่ปาเคยพาใจรักกับพี่ยูกับม้าไปไงก็ปาเป็นปู่อาภาระปาพาโบแล้วก็ย่าไปไงครับสี่คน
ไม่เอาไม่ค่อยอยากโดดกับไอ้ไอ้โบกับไอ้ละไม่ไม่ชอบอยากโดดเองมากกว่าอยากสวีทกับแยมโรอ่ะ
นั่นแน่
ไปแล้วนะเจอกันทุกคน
เจอกันครับ
เจอกันครับ
ขอบคุณครับ
เจอกันพี่เฮ้ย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 
พี่พาโบเดี๋ยวเดี๋ยวรอนไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ผบผบผบ
ผบผบ
เราเรา
แรงหน่อย
ฮัลโหลพี่พี่มัน
พี่จับนมหนูหนูจะพ้องพี่แอม
ไหนนมฮะไหนไม่เห็นเลย
โอ้โหเจ็บ
รู้เลย